โอ้มาแล้วมาแล้วดิเห็นแล้วดิสองตัวนี่ครับแม่พันธุ์ครับพี่น้องเฮา นี่นะครับผมไก่ต๊อก สวัสดีครับมาไอ้อย่างลูก โอ้มาเรียนกับคุณตานะครับผมเลี้ยงไก่ต๊อกนะครับสวัสดีครับคุณตา มาเบิ่งว่ามื้อนี้ไก่ต๊อกของตาแพร่พันธุ์ไปซ้ำใดแล้วนะครับ
มันบ่ลูกมันพูด อยู่ทั้งเราเขาง่วง
อ๋อครับผมมันออกลูกแล้วมันฟักอยู่เนาะตาเนาะ ครับผม
แล้วมันไป
แวะมาเล่นน้ำบ้าวงครับพี่น้องเฮาบ้าวงมันมีอาชีพเสริมได้ซุมื้อนี่ นอกจากทำงานอุทยานแล้วยังมีอาชีพเสริมนะครับบ้าวงเดี๋ยวก่อนสิไปหาบ้าวงเดี๋ยวแวะมาเล่นไก่ต๊อกนำคุณตาก่อนครับ มาเบิ่งไก่ต๊อกก่อนพี่น้องเฮา โอ้เยอะผลครับพี่น้องเฮา มันออกลูกมันออกแล้วมันฟักแล้วมันใหญ่บ่ครับตา
เออไงแล้วกำลังเป็นสาว
โอ้นี่นะครับผมโอ้มางวดนี้คือส่งตัวใหญ่กว่าเก่าครับ ตัวใหญ่กว่าผมมางวดก่อนเด้
แม่นอยู่
ครับผม นี่จัง คู่นี่เท่าไหร่แล้วครับตานี่
ผู้นี่ขาย1,200ตัวละ 600
นี่ 1,200ตัวละ600นะครับผม
เออตัวละ600
ที่ผมบอกว่าตอนนั้นมันคู่ละพันเนาะ
เออ
คู่ละพันนะครับผมอันนี้ก็คือตัวนี้1,200นะครับพี่น้องนี่ตัวใหญ่นะครับ
แม่ไก่แล้ว
อันนี้แม่ไข่เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเฮา เอาแม่มันไปยัก10แม่นี่ตัวผู้ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะครับตา
เอาแต่เจ้าอะไร
ครับแต่ว่าสาราคือไก่ต๊อกนี่มันบ่ฟักลูกนะครับพี่น้อง เฮาต้องได้ให้ไก่บ้านฟักให้เด้ <laughs> นี่นะสำคัญมันล่ะเอาไปใส่แล้วล่ะ
โอ้ งานก็อ้อมไปทางนั้นยังเห็นหลาย
นี่ครับอ้อมคอไปทางนี้นะครับผมอยู่ในป่าอยู่ใต้ต้นบักม่วงพุ่นครับพี่น้อง พุ่นครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับผมคือมางวดนั้นมันเหลือหน่อยเนาะตา แล้วตอนนี้มันฟักแล้วพี่น้อง นี่นะครับผมไก่ต๊อกเนี่ยมางวดก่อนเนี่ยโอ้ยหลอมแหลมหลอมแหลมนะแต่ว่างวดนี้ก็ นี่ฟักออกมาแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วเด้พี่น้องเฮาพุ่นพุ่นลูกมันครับพี่น้อง กำลังมาครับพุ่น อันนั้นคือชุดใหม่เลยครับ นี่ครับลูกมันเด้พี่น้องพุ่นอยู่ในป่าพุ่น อันนี้คือเป็นชุดใหม่ที่ออกมานะพี่น้องก็คือ มื้อนี้มาทบทวนนะครับผมผู้ใดอยากเลี้ยงไก่ต๊อกนะครับ ต้องบอกธรรมชาติของไก่ต๊อกนี่คือมันสิบ่ฟักลูกนะครับผม ไก่ต๊อกนี่จะบ่ฟักลูกเฮาต้อง ได้ฟักเอาหรือว่าซั่นเอาไปให้ไก่บ้าน แมบให้นะพี่น้องเพราะว่า ธรรมชาติไก่ต๊อกมันก็คือมันเป็นไก่ออกจะเป็นไก่ป่านะพี่น้อง มันไข่แล้วมันจะบ่ฟักลูกนะครับอุ้ยมีในตัวงามๆครับพี่น้อง นี่ในตัวงามๆครับตัวลูกออกไหมกำลังงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับเนี่ยซุ่มน้อยนี่ นี่เห็นบ่นี่ โอ้กำลังงามเลยพี่น้องเฮา นี่นะครับผม นี่ครับผม อันนี้คือตัวกำลังขึ้นนะครับกำลังสิเป็นบ่าวเป็นสาวนะครับแต่ว่าบ่ทันไข่แต่ว่า แม่ไข่นี่ที่ผมให้เบิ่งตอนแรกนั่น คู่นั่น1,200นะพี่น้องแต่ว่าต้องคู่น้อยนี่ก็ราคาก็ ลดหลั่นกันลงมาครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งวิถีชีวิตแบบ เต็มๆเลยนะครับผมมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเล่นนำบ่าววงครับบ่าววงเพิ่นมีอาชีพใหม่นะพี่น้อง เป็นอาชีพเสริมเพิ่นนะครับผมนอกจากเฮ็ดงานอุทยานแล้วเพิ่นยังมีอาชีพเสริมเดี๋ยวสิพาไปเล่นนำวงหลังจากไปเล่นนำบ่าววงนะครับจากที่บ่ได้พ้อกันดนแล้วนะครับผมตั้งแต่ผมใหญ่ครับขอนแก่นนะ แล้วก่อนไปกับมาเบิ่งไก่ต๊อกก่อน ไอ้ซุ่มน้อยก็นี่มีบ่ครับตา อ๋อนี่มันใหญ่เหมือนแล้วเนาะ ครับผม นี่นะครับผม งามนะครับผมแต่ว่าผมบ่มีหม่องเลี้ยงเรื่องของเรื่องนะครับผมก็อยากเอาไปเลี้ยงอยู่ เรื่องนึงก็ลองอยากกินเบิ่งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าคิดไปนึงก็บ่กล้ากินนะครับผมมันงาม <laughs> มันงามมันบ่กล้ากินเลี้ยงไว้ดูเล่นนึกสิดีกว่านะครับ สวยนะครับผมไก่ต๊อกนะครับผม ถามว่าเลี้ยงง่ายบ่มันก็ง่ายยากบ่มันก็ยากอยู่มันก็พอดีกันนั่นแหละนะครับ อยู่ที่ผู้มักอยู่ที่สิ้นน้ำครับ นี่ครับคุณตาเพิ่นเลี้ยง นี่ลูกไส้เนาะครับคุณตา เดี๋ยวถามมีผู้ใดเคยกินไก่ต๊อกบ่ครับอยู่เนี่ย
กินมันอะไรอยู่
กินหมด เป็นไงครับรสชาติมันครับ
โอ้ดี
ผมบ่เคยกินจักเที่ยไก่ต๊อกเลยผมอยากเสียมเบิ่งอยู่ <laughs> ขึ้นเบิ่งหนึ่งผมก็คิด มันงามไหมครับผมคิดเลยโตนไหม <laughs> อ๋อลูกไส้นะครับเดี๋ยวเราลูกไส้ของตาคนเคยกินดูแม่นบ่ครับไอ้
แม่นก็ ช่วงนี้น้อยเกี่ยวเขานี่ละ
โอ้มันเกิดเหมือนต้นเหลียวบัดนี้เขาขึ้นเหล้าบัดนี้
กินเหล้าขาเขากินเหล้า
ใส่เขาขึ้นเหล้ารสชาติครับเทียบกับไก่บ้านเราเบี้ยงไหนครับ
โอ้ยไปก็ไกลบ้าน
แซ่บก็ไก่บ้านอยู่เนี่ยคอยก็ไก่บ้าน
อ๋อคล้ายๆกับไก่ตลาดจังซี่บ่
คือกันล่ะครับเนี่ยไก่ย่วงว่าไงไป เคยกินไก่ย่วงกับนี่ก็คือกันนั่นล่ะ
ยังตกไก่ผมบัดนี้ <laughs> ยังตกไก่ไก่ย่วงก็บ่เคยกินเลยครับ ไก่ง่วงไก่ต๊อกมันเป็นตระกูลเดียวกันเนาะ
แม่นสัตว์ป่า
ครับแต่ว่าไก่บ้านมันก็ที่เฮาก็กินดูมันก็รสชาติเหนียวเหนียว หยาบๆนะครับผมไก่บ้าน แต่ต้มนี่ก็แซ่บลาบก็แซ่บแต่ว่าไก่ต๊อกนี่ก็ ส่วนหลายเพิ่นยังได้กินครับลาบบ่
ลาบเนี่ยอำเนี่ยแล้วอำเพื่อนแล้วแต่ว่าสิเฮ็ดกินดอก
อ๋ อไก่ต๊อกนี่อ่ำได้
แม่นขัวคือไก่นี่ก็ได้
อ๋อขัวใส่ผักซี่คือไก่นี่ก็ได้เนาะ ครับผมอันนี้คือประสบการณ์ของผู้ที่เพิ่นเคยกินจังตานี่ก็กินดูอยู่แล้วเนาะครับตา <laughs> กินดูนะครับ โอ้ยเดี๋ยวห้านั่นก็อยากให้เบ้าวงเราไปเฮ็ดสู้กินอยู่ตา เพราะว่าผมบ่เคยกินไก่ต๊อกจักเที่ยแต่ผมเกิดมาเห็นไก่ง่วงบ่ต้องเว้าฮอด บ่เคยเลยนะครับผม แต่ห่านยังบ่เคยกินเลย
มันบ่มีก็บ่ได้กินแล้ว
<laughs> ห่านยังบ่เคยกินนะครับ ก็กินลาบไก่ลาบเป็ดต้มไก่ต้มเป็ดไปนะครับผม เอาแล้วมื้อนี้ก็ได้มาแวะเบิ่งไก่ต๊อกคุณตานะครับผมว่าไปฮอดไสแล้วว่าช่วงนั้นมาเบิ่งมันหน่อยๆตอนนี้ก็มาก็หน่อยคือเก่าล่ะแต่ว่ามันฟักใหม่มาเรื่อยเนาะตาเนาะ
เขาเจ้ามาเอาตัวครับ
คือสิบ่หมดดอก อันใดก็ครับ
เขาเจ้ามาซื้อ
ผู้ใดก็
เขาเจ้าทั้งเขาสุนกวางมื้อนี้เขาเจ้ามาเอา
อ๋อมาเอาเรื่อย
แม่นครับ
มันก็เลยร่อยหรอเนาะ
มันผลิตบ่ทันดอก
ผลิตบ่ทัน
จนได้เบรกไว้
แล้วก็จักหน้อยนี่เขาขึ้นเล่านี่ก็สิเอาอีก
หมดอีก
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับผมเดี๋ยวผมไปเรียนน้ำเบาวงก่อนเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้อง แวะมาติดตามเมืองไก่ต๊อกซื้อๆดอกครับผม <laughs> ผมก็ยังมาฮอดมือนี้ผมก็ยังบ่ได้กินไก่ต๊อกคือเก่าครับ <laughs> คือผมสิกินอยู่แต่ว่าผมต้องบ่เห็นตอนขา <laughs> เพราะว่ามันงามแล้วมันเหลือตนไหมครับ <laughs> มันก็โอ้ยเนาะ สัตว์สวยงามนะครับผมก็บ่ว่ากันไปแต่ว่ามันก็เป็นอาหารนั่นแหละครับพี่น้องเฮา ผู้ใดมีโอกาสได้กินก็กินผู้ใดบ่ทันได้กินก็
ลอง
ลองเบิ่งหากินครับผม ไปไก่ตีหาเงินให้กระดอกกระเดียยังกินดอกเนาะครับ <laughs> เอานี่ก็เบิ่งเพิ่นก็เดี๋ยวมันไปปลูกครับก็เบิ่งกันไปครับผมพี่น้องเฮา เอาขอบคุณครับคุณตาครับ ดีครับผม พี่น้อง แต่ว่าลบถิ่มหลายหลายได้พี่วงคลิปแสนเฮา
เออ
ทั้งสาวน้อยชำแหละปลานี่ก็ต้องได้ลบถิ่มนะครับสาวน้อยชำแหละปลา คลิปบ้านกอกุดหินนะครับ
ครับ
คลิป เบ้าแม็กขึ้นต้นตาลอันนี้ล้านวิว ได้ลบออกนะครับผมเพราะว่าอย่างเพราะว่าบังเอิญแพนกล้องไปมีเด็กน้อยนางเชียร์อยู่นะครับพี่น้องมีเด็กน้อยนางเชียร์ให้กำลังใจอยู่เป็น10นะครับก็เลย ต้องได้ลบออกนะครับพี่น้องถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายอยู่นะครับผมเพราะว่ามันก็ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะที่ว่าวงที่ผมกับพี่วง ออกไปหาเรื่องเล่ามาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับช่วงนั้นบวมนะ พี่ว่าวงยอมรับเลยว่าช่อง ตั้งแต่หุ่นละเหตุผลเหนือชีวิตนะครับผมโอ้เป็นนี่อย่างที่บวมมากๆนะครับแต่ว่าก็ มันก็เป็นไปตามยุคตามสมัยทั้งคนเฮ็ดหลายนำล่ะพี่ว่าวง
ครับ
คนเฮ็ดหลายแล้วก็
ภารกิจของเฮาเนาะ
ครับผม <laughs> จริงๆช่วงนั้นผมก็ว่าวงนี่บอกเลยว่าเป็นที่ยังที่ เพียงสุดๆนะครับ โอ้คือส่งหนักเลยล่ะพี่วง
เป่าเปล่า
โอ้ตี <laughs> ผมก็คิดยากอยู่เลยว่ากันเลย <laughs> คิดยากเลยครับผมเพราะว่ามาฮอดแล้วมันต้องได้เอาขึ้นซอยแต่ว่าคิดยากอยู่เห็นถังน้ำเลี้ยงใส่ไล่อยู่โอ้คิดยากเลยว่ากันเลยครับผม
หัวถังเป่า
<laughs> เอาถังเปล่าเนาะ
เก็บถังเป่าครับ
โอ้นี่ครับผมหุ่นธรรมัดทะแมงมีสง่าราศีนะครับ เป็นคนของหลวงแล้วเด้เพิ่นแหละ บ่ธรรมดานะครับผม
คนปลา
คนป่าแต่ว่า ก็เป็นงานหลวงนะครับก็ดีใจนำนะครับผม